จัดไปเบาๆนะคะ เพียงแค่ สองล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาทนะคะ วันนี้ก็ได้ขับรถรุ่นใหม่ไมล์น้อยราคาโดนใจ ราคานี้ไม่จัดไม่ได้แล้วนะคะ กับ New E สอง สอง ศูนย์ D AMG Sport Facelift รุ่นใหม่ล่าสุดของเรา เดี๋ยวเราไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ สิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปเลยนะคะ ก็คือการดีไซน์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นกันชนด้านหน้า ดีไซน์ไฟหน้านะคะ กันชนด้านท้าย แล้วก็ดีไซน์ไฟท้ายต่างๆนะคะ เขาก็เปลี่ยนแปลงไปนะคะ กระจังด้านหน้านะคะ ก็เป็นดีไซน์ใหม่ค่ะ จะเป็น Diamond Radiator Grille นะคะ นี่ดูสวยงามแล้วก็โฉบเฉี่ยวมากเลย พร้อมกับนี่เลยค่ะ ตัวโครเมียมของเขานะคะ ก็จะตัดด้วยสีดำเป็นสี High Gloss Black แบบนี้ แล้วก็ดีไซน์ไฟค่ะ ก็เป็นดีไซน์ใหม่นะคะ จะมีความเฉี่ยว แล้วก็มีความเหลี่ยมมากยิ่งขึ้นนะคะ สวยงามมากยิ่งขึ้น ตัวนี้นะคะ มาพร้อมกับระบบ แอล อี ดี High Performance ค่ะ ล้อแม็กนะคะ จากเดิมเนี่ยเขาให้มา สิบแปด นิ้ว แต่ว่าคันนี้รุ่นนี้นะคะ เขาให้มาเพิ่มค่ะ คือ สิบเก้า นิ้วนะคะ แล้วก็จะเป็นดีไซน์ใหม่ด้วย และตรงนี้นะคะ ก็จะมีฟังก์ชัน Keyless Go Package ค่ะ ก็คือเวลาที่เราพกกุญแจไว้ใกล้ตัวนะคะ ก็สามารถเปิดปิดประตูรถได้อัตโนมัติทั้ง สี่ บานประตูเลย คันนี้นะคะ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลสุดประหยัดนะคะ ขนาด สองพัน ซีซี ให้พละกำลังแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ แรงม้า และ top speed สูงสุดที่ทำได้นะคะ อยู่ที่ สองร้อยสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ เห็นรถไซส์ใหญ่แบบนี้นะคะ แต่ว่าอัตราสิ้นเปลืองโดยเฉลี่ยนะคะ ถือว่าทำได้ดีเลยทีเดียวอยู่ที่ประมาณ สิบสี่ถึงสิบหก กิโลเมตรต่อลิตรเท่านั้นเองค่ะ สำหรับใครนะคะที่กำลังมองหารถครอบครัวหรือว่ารถผู้บริหารนะคะ ที่มีความประหยัดน้ำมันคันนี้นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกเลยที่น่าสนใจเลยทีเดียวค่ะดีไซน์ไฟท้ายนะคะของรุ่นนี้ก็เป็นดีไซน์ใหม่เลยนะคะ ไฟ แอล อี ดี เส้นสายคมชัดเลย แล้วก็กันชนด้านท้ายก็เป็นดีไซน์ใหม่ด้วยนะคะ เส้นสายของเขาเนี่ยมีความเฉียบคมมากยิ่งขึ้น และยังมาพร้อมกับ diffuser แบบปลายท่อคู่ด้วยค่ะ แล้วก็ด้านท้ายของเขานะคะ ฝาท้ายก็เป็นระบบไฟฟ้าค่ะนี่เลย ช่องเก็บสัมภาระนะคะของ E-Class รุ่นนี้ถือว่าทำได้ดีเลยทีเดียว สามารถเก็บกระเป๋าใบใหญ่ๆนะคะ ได้ประมาณ หนึ่งถึงสอง ใบเลยทีเดียว แล้วก็มีความลึกอยู่นะคะ ถ้าเราจะเก็บถุงก๊อปอะไรแบบนี้เราก็สามารถพับเบาะหลังได้อีกด้วยนะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะ รถรุ่นใหม่ไมล์น้อยราคาดีๆแบบนี้นะคะ ก็รีบสแกน คิว อาร์ Code ค่ะ มุมขวามือของท่านผู้ชมตอนนี้ได้เลยนะคะ หรือว่าถ้ายังไม่ถูกใจคันนี้ค่ะ อยากรับชมรถรุ่นอื่นๆนะคะ ก็สามารถเข้าไปที่เว็บไซต์ของเราได้ ดับเบิลยู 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 ดอท เบนซ์เค ดอท คอม ค่ะ มีรถสวยๆนะคะ ให้เลือกทุกรุ่นทุกคลาสกว่า สองร้อย คันกันเลยค่ะ และสำหรับตัว เอ เอ็ม จี Sport Facelift นะคะ สิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปเลยนี่ค่ะ ได้พวงมาลัยนะคะ ที่เป็นดีไซน์ใหม่ แล้วก็เป็นหนัง Nappa นะคะ จับถนัดกระชับมือเลยทีเดียว แล้วก็ดีไซน์ต้องบอกว่า เรียบหรูแต่ว่าดูดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็ภายในห้องโดยสารคันนี้ค่ะ เขาก็จะเน้นด้วยโทนสีดำนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนี่ค่ะ trim บริเวณคอนโซลกลางนะคะ ก็จะเป็นสี Black Piano นะคะ สอดคล้องกับตัวพวงมาลัยเลยทีเดียว แล้วก็ตัวเบาะของเขาค่ะ ก็จะเป็นเบาะหนังแบบ Artico นะคะ และตัวปีกเบาะนะคะ ก็จะยื่นออกมาเล็กน้อยนะคะ เพื่อช่วยโอบกระชับรัดตัวเรานะคะ เวลาที่เราเข้าโค้งหรือว่าอะไรแบบนี้ ตัวนี้ก็จะช่วยค่ะ แล้วก็เบาะของเขานะคะ มีความนุ่มและความนิ่มนะคะ นั่งสบายทุกการเดินทางแน่นอน หน้าจอแบบ Wide Screen Cockpit นะคะ ขนาด สิบสองจุดสาม นิ้ว แล้วก็จอกลางของเขานี่เป็นระบบทัชสกรีนแล้วนะคะ สามารถใช้งานได้ง่ายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์นะคะ ระบบนำทาง Navigation วิทยุ อุปกรณ์ต่างๆ สื่อบันเทิงนะคะ ก็คืออยู่ครบจบในนี้เลย แล้วก็ยังสามารถเชื่อมต่อ Mercedes Me แล้วก็แอปต่างๆ ได้อีกด้วยค่ะ ได้อย่างง่ายดายเลยนะคะ เราจะใช้ทัชสกรีนตรงนี้นะคะ หรือว่าใช้ทัชแพดตรงนี้ก็ได้เช่นกันค่ะ นี่ใช้งานได้ง่ายมาก แล้วก็ยังมีรองรับระบบภาษาไทยอีกด้วยค่ะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ ด้านหน้าก็จะเป็นแอร์แบบ Two Zone สามารถแยกอิสระซ้ายขวาได้
Yes.
Dynamic Select นะคะ คันนี้ให้มา สี่ โหมดค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโหมด Eco ประหยัดน้ำมัน Comfort นุ่มนวล Sport นะคะ ก็คือให้ความเร้าใจ แล้วก็ Individual นะคะ สามารถปรับได้ตามความต้องการของผู้ขับขี่ได้เลย แล้วก็คันนี้ยังมาพร้อมกับระบบ Parking Pilot ค่ะ เวลาที่เราถอยรถเข้าซอง ถอยรถไม่เก่ง ถอยรถไม่คล่องนะคะ ตัวนี้เรากดปุ๊บ เขาจะแบบถอยรถให้เราแบบอัตโนมัติ โดยที่เราเนี่ยไม่ต้องจับพวงมาลัยเลยทีเดียวค่ะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งฟังก์ชันนะคะ ช่วยในการถอยรถได้ดีเลยทีเดียว โดยรวมสำหรับรถคันนี้นะคะ ถือว่าฟังก์ชันเนี่ยครบครัน แล้วก็ได้รุ่นใหม่ปีใหม่นะคะ ตัวรถเนี่ยเป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด และเลขไมล์วิ่งน้อยมากเพียงแค่ สองหมื่น กิโลเมตรเท่านั้น ถ้าเฉลี่ยต่อปีนะคะ ประมาณปีละหมื่นโลเท่านั้นเอง ถือว่าวิ่งน้อยมากนะคะ ใครได้ไปถือว่าคุ้มสุดๆเลยค่ะ มาต่อกันที่ด้านหลังบ้างนะคะ ด้านหลังเนี่ยก็นั่งได้แบบสบายๆเลย ไม่ว่าจะเป็น Headroom นะคะ หรือว่า Legroom พื้นที่เนี่ยยังเยอะอยู่พอสมควรเลย ถ้าเป็นคนตัวใหญ่นี่ก็เชื่อว่านั่งสบายมากๆอย่างแน่นอนนะคะ สบายทุกการเดินทางเลย จะเป็นรถครอบครัวหรือว่ารถผู้บริหารนะคะ ก็ได้สบายๆเลย หรือถ้าจะนั่งสามคนด้านหลังนี่ก็ได้นะคะ นี่ ก็สามารถพับตัวนี้ขึ้นไปได้นะคะ แล้วแอร์ด้านหลังนะคะ เขาก็มีมาให้ด้วย แล้วก็ด้านข้างนะคะ ก็จะเป็น ม่านข้างนะคะ ที่เป็นระบบแมนนวลแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีม่านด้านหลังด้วยที่เป็นระบบไฟฟ้านะคะ สามารถสั่งการผ่านด้านหน้าได้เลยนะคะ คันนี้ต้องบอกว่าสภาพเนี่ยสวยเนียบกริบเลย ไม่ว่าจะเป็นภายนอกหรือว่าภายในนะคะ เป็นรถแบบสภาพนางฟ้าเลยกับตัวรถค่ะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด และเลขไมล์วิ่งน้อยนะคะ เพียงแค่ สองหมื่น กิโลเมตรเท่านั้น กับราคาที่ BENZ K ตั้งไว้ค่ะ อยู่ที่ สองล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้น พร้อม warranty นะคะ หายห่วงเลยยังเหลือยาวๆค่ะ ถึงเดือนสิงหาคม สองพันยี่สิบสี่ ใช้กันไปยาวๆได้เลยนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ ก็ลองแวะมาชมรถที่โชว์รูมก่อนได้นะคะ หรือว่ากลัวจองไม่ทันนะคะ ก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code นะคะ ที่มุมขวามือได้เลยนะคะ เชื่อว่าคันนี้เนี่ยอยู่ไม่นานแน่นอน เพราะว่าสวยเนียบกิฟสวยใหม่มากเลยค่ะ ใครสนใจนะคะก็มากันได้ค่ะ ถูกใจกันไหมคะ กับรุ่นใหม่ไมล์น้อยราคาโดนใจนะคะ กับ E สอง สอง ศูนย์ D AMG Sport Facelift คันนี้วิ่งน้อยมากเพียงแค่ สองหมื่น กิโลเมตรเท่านั้น กับราคาพิเศษที่เบนซ์เคตั้งไว้ค่ะ อยู่ที่ สองล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นนะคะ มาที่เบนซ์เคที่เดียวจบครบทุกความต้องการเลยค่ะสำหรับวันนี้แม่ๆขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ